สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เล่นดินตับหมาพี่น้อง หรือว่าหินชัดๆ kobelco SK 200 รุ่น 10 โอ้ ก้อนมันใหญ่โพดพี่น้อง หรือว่าน้องมาร์ค น้องมาร์ค 10 หรือว่า YN 15 ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อพี่น้อง ผมคุยกับป๋านะ คนขับนี่ เชื่อไหม มาร์ค 10 คันนี้นะ 22,000 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงการบินสูงสูงมาก นี่ถือว่าทดสอบความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มาดูกัน 22,000 ชั่วโมง ยังไม่มีควันเลยนะครับ ช่วงล่างก็อาจจะโซ่อาจจะบางบ้างครับนะ ธรรมดา แต่ว่าระบบก็ยังเปรี๊ยะอยู่ นี่เจอของแข็ง โอ้ เหมือนหินนะน้อง เหมือนหินเลยนะ ถือว่าเป็นหินเลย เห็นแล้วสงสารนะครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร ฮีโน่ JO5E-TG 155 พลังม้าครับ สุดๆ ไปเลย แอร์เย็นฉ่ำ ไฟฟ้าครบ ตัวเดินขายยาบ้า เครื่องยนต์ยังไม่เคยแกะน็อตครับ เอ้ย ระวังนะป๋า <laughs> อย่าไปงัดตัวเราเอง เอ้ย 22,000 ชั่วโมงครับ ถือว่าไม่ธรรมดา เป็นซีเรียลแรกๆ นะ มาร์ค 10 ที่ออกมาแรกๆ ครับนะ ไอ้มาร์ค 10 ก็ออกมาประมาณสัก 5 ปีได้มั้งนะครับ 4-5 ปีได้ครับ หรืออาจจะ 5-6 ปี ปัจจุบันก็มี SM นะครับ เอา พี่หลงครับ พี่หลง ไปละ โอ้ รถดำมาทางชัน เดี๋ยวพาไปดูทางขึ้นครับ โอ้ ผมยอมเลยนะ ไม่เชื่อต้องเชื่อพี่น้อง 22,000 ชั่วโมง <laughs> แกบอกว่าคันนี้ใช้งานหนักมากนะครับ ใช้งานค่อนข้างจะสมบุกสมบัน ปัดโคลนเข้าไป ข้างล่างนี่แข็งโป๊กครับ นี่ขุดมาแล้วนะนี่ ยังลึกไม่พอครับ เจาะเข้าไปอีก กล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ถุงลม หรือว่าเบาะนุ่มครับนะ เบาะสุญญากาศ แล้วก็ตัวตัดสวิตช์ โอ้ มีครบเซ็ตนะ ถือว่าตัวท็อปนะครับ เพียงแต่ผลิตรุ่นแรกๆ สำหรับ Mark 10 คันนี้ แล้วก็ถูกใช้งานหนักครับนะ มันมีใช้งานเบาใช้งานหนักเนาะ นี่ถือว่าไม่ค่อยได้เจอครับ อ่ะ แกไล่เลน โอ้ แต่ยอมรับเครื่องยนต์นี่กิ๊กครับ เจ้าฮีโน่นี่ อึดทนจริงๆ เอ้ย เอียนมันสิไปไสน้อง เอียนกับปลาลดนี่ ปลาลดนี่แพงนะครับ ปลาลดกับปลาไหลนี่ นี่ซูเปอร์ XM อยู่นู่นครับ เอาแกเจาะอีกแล้ว ผมคิดว่า 10,000 กว่าชั่วโมง 22,000 ครับ เออ ของแท้ ของแท้ นี่ถ้าอาบน้ำให้ก็จะอาบน้ำปะแป้งก็จะหล่อเฟี้ยวแล้วครับนะ โอ้ ไฟเตอร์มาแล้วพี่น้อง 26 มิตซูบิชิ เดี๋ยวหลบเขาก่อน ว้า ต้องโกยรอครับ เออ โรลเลอร์ 7 ยังอยู่ครบครับ แคเรีย 2 ไบแท็ก 80 โอ้ ตัวลอยเลย สุดอีหลีครับ งานใหญ่ๆ ก็ต้องรถใหญ่แหละพี่น้อง ถึงจะเสร็จเร็ว มา มิตซูบิชิ ไฟเตอร์ 26 ตั้งรับครับ น่าจะเสร็จก่อนปีใหม่นะพี่น้อง โอ้ มีเสียงครางเลย โอ้โห โอ้ โอ้ แตกไหม โอ้ ทำไมไม่มีกระดกนะ เอา เฮ็ดจังไดล่ะหัวหน้า <laughs> โอ้ โอ้ โยนครับ มีแตกไหม อู้ แตกครับ แตกอยู่ สองจุด โอ้ ปลาเขียวเนี่ยแกโหดนะ สายแข็งนะ สายแข็ง โอ้ย สุดอีหลี โอ้ ความเร็วก็ยังมีอยู่ในตัวครับ สนใจก็อริยะจัดให้ครับ 32 สาขาทั่วประเทศ <laughs> มันเป็นหินเนาะ แต่ว่า คือกำลังเป็นหินนะ <laughs> ยังไม่ได้แข็งแบบที่เอาไปทำลาดยางได้ครับ เอาไป ค่อยๆ กระดึบไปครับ ไปละ ยอมรับ ยอมรับ โอ้ ฟันนี่ฟันแหลมนะพี่น้อง ฟันแหลม สนใจก็ดูได้ครับ ยูทูบช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 โอ้ สนใจ kobelco ก็จัดให้ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อย โอ้ย นี่แดงยังกับน้ำตาลครับนะ แข็งน้องแข็ง โอ้ แต่ก็สู้ดีครับ 22,000 ชั่วโมง โอ้ เดินรีวิวก็ต้องระมัดระวังครับ ก้อนหินเยอะ <laughs> เอาพี่หลงถอยมา ก็ถือว่าน่าจะเป็นรถขุด YN15 ที่ชั่วโมงบินสูงมากครับ โดยรวมก็ยังหล่ออยู่พี่น้อง <laughs> ระวังนะป๋าโดนแท็กนะ บูมอาร์มไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ Mark 10 ก็จะเหล็กแข็งแกร่งครับนะ มีความประหยัดอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ เวลาหมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ